ครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ ยามเช้าตรู่ของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ นะครับ ขออภัยนะฮะของวันที่ 7 นะครับของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ผมอยู่ณบนยอดเขาคิชฌกูฏจุด ชมวิว บนลานอินนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมมองลงไปนะครับ แทบไม่เห็น อาคารบ้านเรือนที่อยู่ทางด้านล่างเลยครับ ก็คือหมอกนั้นปกคลุมหนาไปหมดเลยนะครับ หมอกปกคลุมหนาไปหมดครับ มองไม่เห็นเลย เห็นแต่ต้นไม้ที่อยู่บริเวณ ใกล้ๆนี่แหละครับ บริเวณไกลๆนั้นไม่เห็นเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้เขาทางด้านล่างนะครับเขาก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าขึ้นมาแล้วนะครับ ดังนั้นจุดชมวิวนี่ก็ มีไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากจุดชมวิวแล้วก็ในส่วนของ กองบุญ นะครับต่างๆก็ ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พนักงานของเราก็ ติดตั้ง โคมไฟในจุดต่างๆ ก็ ยังไม่เต็ม 100% ครับก็คือบางจุดที่เป็นกองบุญเน้นในเรื่องของกองบุญจริงครับก็คือให้สว่างไปก่อน ตรงนี้ก็คือพระบรมสารีริกธาตุ นี่ก็ติดไฟให้แล้วนะครับ ก็ ขอเรียนเชิญนะครับ บรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ขึ้นกราบสักการะ รอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏนี้ได้นะครับ ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้วันที่ 8 นี้จะเป็นการบวงสรวงแล้วนะครับ เปิดเป็นทางการจริงก็คือวันที่ 10 กุมภานะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดเอา 9 เมษายน นี่คือภาพบรรยากาศของบนยอดเขาคิชฌกูฏจุดสูงสุด นะครับ และเรียกว่าจุดลานอินหรือว่าห้างฝรั่งนะครับ และที่อยู่ด้านหน้าผมในขณะนี้ก็คือ พระบรมสารีริกธาตุครับ ครับวันนี้ก็เป็นการพิธีของการบวงสรวงนะครับ ปิดป่าเปิดงานนมัสการ รอยพระพุทธบาทนะครับ จุดนี้เป็นจุด สูงสุดของบนยอดเขาคิชฌกูฏนะครับ
นิ้ว
ครับ ธูปคนละ3ดอก แล้วก็พวงมาลัยคนละ1พวง
ไอ้เราเรียบร้อยแล้วน้ำมนต์
ถูก
หมานะ
แกะออกจากถุงเลยครับพวงมาลัยไม่ต้องนะแกะออกจากถุงเลย แต่ว่าถุงนั้นยัดใส่กระเป๋าไว้นะฮะ แกะออกจากถุง
ใครยังไม่ได้พวงมาลัยเอ่ย พวงมาลัยทางนี้ค่ะ
แม่รถจะลาจะนาอยู่ตรงไหน
ทูบได้ยัง คนละ3 ดอก
ทุกคนหันหน้าไปที่ มณฑลพิธีนะครับ ที่เป็นที่พระพุทธรูป หน้าไปที่นั่น เพราะว่า พระบรมสารีริกธาตุนั้น สถิตอยู่ด้านล่าง
แป๊บนึง พนางานทุกคน ขึ้นมาบนนี้ก่อน
ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาค พระองค์ใดว่า เป็นที่พึ่ง พระผู้มีพระภาค พระองค์ใด เป็นศาสดา ของเราทั้งหลาย และเราทั้งหลาย ชอบซึ่งธรรม ของพระผู้มีพระภาค พระองค์ใด พระผู้มีพระภาค พระองค์นั้นแล ได้อุบัติขึ้นแล้วในหมู่มนุษย์ และเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทั้งในโลก ทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ ทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นพระอรหันต์มงคลแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายจึงได้มาประชุมจำเพาะหน้าพระบรมสารีริกธาตุแห่งพระองค์แล้ว ณ ที่นี้ถือสักการะมีประทีปพร้อมพวงมาลาเป็นต้นเหล่านี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบอาราธนาอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์เสด็จขึ้นประทับเหนือแท่นบัลลังก์ภายใต้ร่มโพธิ์มณฑลพิธีธรรมสถานลานอินทร์ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ เพื่อความเป็นสิริและความเป็นมงคลแก่ผู้กราบสักการะ และเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ เดินลงด้านหน้านี่เลย เดี๋ยวถ่ายรูป
พนักงานต้องลงไปเวียนด้วยเปล่าคะ ฮะ เตรียมตัวลูกเลยได้รอบเนี่ย
ถ้าเดินไม่รอบกันก็ยืนล้อมรอบไปก็ได้ครับยืนล้อมรอบก็ได้ ถ้ากันไม่พอกันเพราะเกรงว่าจะมันหัวกันแถวหัวแถวกับท้ายแถวมันจะไม่จนกัน ให้มันจนกันไม่ใช่ไม่จนเดี๋ยวให้ผมสามคน
รอบเลย
เดินก็ได้ครับ เดินยืนล้อมรอบเพราะว่าท้ายได้เดินเวียน
ล้อมรอบเป็นวงกลม
เดินเวียนรอบๆเป็นวงกลมเลยครับเวียนรอบๆเป็นวงกลมเลยครับ เว้นช่องได้ ผมได้ปรับไอ้นั่นไว้ป่ะไอ้กันสั่นกันสั่นมันมีกันสั่นตัวสีเหลือง
เดินไปชนกันเลยค่ะชนกันเลยค่ะ
ไม่รู้อาทิตย์
ไหนๆครับมาดู
วงกลมเลยจ้ะ
ถ้ากันสั่นสีเหลือง พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับก่อนอื่นตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย บันไดครับบันไดมีขึ้นทางนี้เลยบันได เดี๋ยวขอผู้ชายสองคนขึ้นมา ขอผู้ชายสองคนขึ้นมา
ต้องเหยียบที่ขาแล้วอาจารย์ เหยียบขา
เอาอันนี้ไว้เนาะ เอาไปสิของไว้ โอ้โหแบบ
จับให้แน่น
มาครับครับ
ใต้ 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 หนูว่าใต้ ใต้
ใต้ ลูกข้างใต้ ลูกข้างใต้ ใต้
พระอบ พระอบครับ
หน้าพระอบ หน้าพระอบ
ดอกไม้ครับ เดี๋ยวเอาพานวางนี่ พานใหญ่ พานใหญ่มาวางตรงนี้
ประสิทธิ์เอาพานใหญ่ในห้อง
อันนี้ของเราเนี่ย นี่ไง
ถูก เอาพานเล็กอีกก็ได้ เอาวางรอบเนี่ย สามด้านนะ เดี๋ยวจะได้วางพร้อมกัน วาง เอาวางไว้สามมุม
พวกเราก็เอาดอกไม้ขึ้นมาวางนะครับ แล้วไม่มีพอไอ้พานใหญ่นั้นมีอยู่บนโลกเนี่ย
เราขึ้นไปทำขึ้นบนเนี่ย ไปข้างบน
พานใหญ่
เดี๋ยวเอาลงมา
นี่แหละครับวางนี่แหละครับ
ก็วางด้วยกันเลยจ้า
ปีหน้าเราจะมีการ พานใหญ่ปีหน้าเราจะพานใหญ่ ปีนี้แหละเราจะเอาพานใหญ่
ของเก่านะ แบบนี้ต่อไปจะแบบนี้ทุกปีใช่ไหม อาจารย์จะแบบนี้ทุกปีใช่ไหม
ไม่ใช่ แต่ตอนนี้เขาจะเอาพานใหญ่สามอันอ่ะแต่ว่ามันมีอยู่แล้วอันนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ มี
เอามาเพิ่มอีกสองอัน
เอาพานเรียบเนาะไม่ใช่พานหลุม
พานแบบเนี้ย
วัดมีเยอะ
รอทางโน้นทำสัญญาว่าทำพิธีปิดป่า
พวกเราแกะขนม
พรุ่งนี้มาซ้ำอีกวันหนึ่งมาซ้ำที่ผมสั่ง3 วันติด
ลูก ยา
ไม่มีผล ไม่มีผล เพราะ สักอะสมมติว่าเราทายาชาอะมันจะอยู่ได้แค่ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย พอเช็ดยาชาเสร็จปั๊บพออาจารย์วาดแบบเสร็จปั๊บทิ้งขยะ